สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่ ทางนี้ก็จะเป็นสายของซีรีส์ญี่ปุ่นกันบ้าง ซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมย้อนนึกถึงวันเก่าๆในวัยเด็กนะ ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าราชินีแห่งมารร้าย หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Queen of Villains ซึ่งนำแสดงโดยยูริยัน รีทรีฟเวอร์ นักแสดงตลกชาวญี่ปุ่น รับบทเป็นดัมมัตสึโมโตะ นักมวยปล้ำสุดโฉดในยุค 80 สมทบด้วยเอริกะคาริตะ รับบทเป็นนางาโนะชิกุสะ และก็โกริคิอายาเมะ รับบทเป็นไลโอเนสนากิสะ โดยผู้กำกับผู้สร้างผู้เขียนบทก็จะเป็นคุณโอซามุชิซุกิ แล้วก็ tag team กับคุณคาซึยะชิราอิชิ สร้างผลงานสุดเดือดดาลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซีรีส์ราชินีแห่งมารร้ายก็จะมีกำหนด on air ให้รับชมกันบนแพลตฟอร์ม NETFLIX ในวันที่ 19 กันยายนนี้ ซีรีส์ราชินีแห่งมารร้ายก็ได้กล่าวถึงวงการมวยปล้ำญี่ปุ่นในช่วงยุคปี 1980 ที่ได้กำเนิดนักมวยปล้ำหญิงฝ่ายอธรรมผู้โฉดชั่วนามว่าดัมมัตสึโมโตะ รับบทโดยยูริยันรีทรีฟเวอร์ ดัมมัตสึโมโตะนั้นก็สังกัดค่าย JAW ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่กว่านักมวยปล้ำหญิงทั่วไป แล้วก็มีน้ำหนักตัวถึง 115 กิโลกรัม มีท่าไม้ตายที่เรียกว่า super suplex ก็คือการทิ้งน้ำหนักตัวลงบนคู่ต่อสู้ราวกับรถดัมซ้ำยังทาหน้าด้วยสีดำแสดงการปล้ำที่เต็มไปด้วยการโกงและเหี้ยมโหด จนได้ฉายาว่านางปีศาจดำ เป็นคนที่จุดกระแสไปทั่ววงการมวยปล้ำหญิงญี่ปุ่นในขณะนั้น และก็สร้างกระแสความเกลียดชังในตัวเธอไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน แต่เบื้องหลังคราบของปีศาจที่ชั่วร้ายนั้น ย้อนไปในปี 1974 ที่เมืองไซตามะ ยังมีเด็กผู้หญิงรูปร่างอ้วนและแสนใจดีชื่อว่าคาโอรุมัตสึโมโตะ เธอนั้นชื่นชอบมวยปล้ำหญิงและก็ใฝ่ฝันที่จะไปยืนอยู่บนเวทีที่เจิดจ้าแห่งนั้น แต่แน่นอนว่าด้วยรูปร่างที่ไม่ใช่นักสู้ แล้วก็ยังเป็นคนใจดีอ่อนแอทำให้ถูกกลั่นแกล้งรังแก และก็ถูกเหยียดหยามจากผู้คนรอบข้าง แม้กระทั่งครอบครัวเธอก็ไม่สนับสนุนความฝันนี้ ซ้ำพ่อที่ติดเหล้าก็ยังทุบตีสาวน้อยผู้น่าสงสารคนนี้อยู่เสมอ คาโอรุยังมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันชื่อว่านางาโนะชิซุกะ ซึ่งก็มีความใฝ่ฝันจะเป็นนักมวยปล้ำหญิงเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงไปสมัครเป็นเด็กฝึกของค่ายมวยปล้ำแห่งหนึ่ง ที่เจ้าของเป็นยากุซ่า แน่นอนว่าคาโอรุก็ยังไม่สามารถที่จะต่อสู้บนสังเวียนได้ เนื่องจากเธอนั้นมีจิตใจที่อ่อนแอ ต่างกับชิซุกะที่เริ่มประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยมไปทั่ว ความกดดันมากมายต่างถาโถมเข้าหาเธอ จนแทบจะล้มเลิกความฝันนี้ ครูฝึกได้กล่าวกับเธอว่าในวงการมวยปล้ำผู้แข็งแกร่งอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ ในวินาทีที่ความอดทนขาดผึง เส้นทางสายหนึ่งปรากฏขึ้นชัดเจนต่อหน้าสาวน้อยคาโอรุ มันมีแต่ความบ้าคลั่งและความมืดมิดเท่านั้น ที่จะทำให้เธอยังยืนหยัดบนเส้นทางแห่งความฝัน ที่จะเป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียง คาโอรุจึงย้อมใบหน้าด้วยสีดำ กระโดดขึ้นเวทีด้วยความเกรี้ยวกราด กลายร่างเป็นราชินีแห่งมารร้าย ที่พร้อมจะทำลายทุกคนที่เข้ามาขวางทาง การปล้ำอันดุดันบ้าคลั่งและเหี้ยมโหด การพุ่งเข้าชนราวกับรถบรรทุกเบรกแตก ท่าไม้ตายที่ทุ่มทั้งตัวอย่างกับรถดัมกลายเป็นสัญลักษณ์ของเธอ นับแต่วินาทีนั้นไม่มีเด็กสาวอ่อนแอนามว่าคาโอรุมัตสึโมโตะมีเพียงนางปีศาจดำดำมัตสึโมโตะเท่านั้นด้วยการปล้ำอดุดันทำให้เธอกลายเป็นผู้นำฝ่ายอธรรมในวงการมวยปล้ำหญิงผู้ชมโห่ร้องกระทืบเท้าสะใจในความบ้าคลั่งปากตะโกนด่าสาปแช่งด่าทอเธอด้วยความเกลียดชังแล้วในวันหนึ่งเธอก็ต้องมาโคจรมาพบกับเพื่อนรักในสมัยวัยเด็กศึกตัดสินครั้งนี้จะจบลงอย่างไรมิตรภาพของเพื่อนรักทั้งสองจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันต่อได้ในราชินีแห่งมารร้ายหรือ The Queen of the Villains ในวันที่ 19 กันยายนนี้บนแพลตฟอร์ม NETFLIX โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ราชินีแห่งมารร้ายหรือ The Queen of Villains แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ